รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หิวไหมถ้าหิวยิ่งต้องดูเที่ยวไหนอยากเที่ยวไหนต้องดูที่กินเที่ยวมีอยู่มากมาย สูตรเด็ดเคล็ดลับใดๆอร่อยมุมไหนจะบอกเฮฮาแต่ไม่ลวงหลอกมาตามมาครัวฮาพาชิมชิมชิมครัวฮาพาชิมชิมชิม พาไปกินไปเที่ยวให้มันอิ่มใจ ครัวฮาพาชิมชิมชิมครัวฮาพาชิมชิมชิม ร้านไหนดังปังแซ่บเดี๋ยวเราจะไป Happy Kitchen
ร่วมสร้างสรรค์โดย อาร์ นิว วี อาร์ บัตรเครดิตธนาคารออมสิน
โอ้ยขึ้นไม่ไหวแล้วโอ้ยกลัว
โอ้พี่โจ๊ก
จียอนอย่าเพิ่งเรียกดิเดี๋ยวพี่หล่นลงเสียสมาธิ
โอ้ยพี่โจ๊ก ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไร
ปีน
ปีนแค่นี้
โอ้โหมันน่ากลัว
น่ากลัวอะไร โอ้
อย่าเพิ่งดิทักทายคุณผู้ชมกันก่อน
โอ้ใช่ลืมไปเลยสวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีครับพบกับผม Brajaojoke
และเกียวมีจียอนในรายการครัวฮาพาชิม
ครัวฮาพาชิมรายการที่ทำให้คุณหิวจนท้องร้องและฮาจนท้องแข็งครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วตอนนี้นะคะอยู่ในช่วงตะลอน
ตลอนฮา
แล้ววันนี้นะคะเรามาปีนเขา
กันที่
Climb Central Bangkok ค่ะ
ครับผมเป็นการปีนหน้าผาจำลองครับแห่งใหม่เลย่เขาเขาคงไม่ให้ปีนไป
ใช
ไกลขนาดนั้นหรอกมั้ง
ให้ให้ไปค่ะให้ไปถึงสุดๆเลย แล้วก็ตอนลงอ่ะมันก็ลงสไลด์ฟูบเลย
อันนี้อันนี้จียอนไม่ค่อยกลัวใช่ไหม
น่าจะไม่กลัวค่ะ
เอางี้พี่สาธิตให้ดูก่อนแล้วกัน
โทษทีนะครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถปีนได้นะครับ เพราะว่าทั้งสองท่านยังไม่มีอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ยังไม่ชำระค่าบริการเลยนะครับ ขออนุญาตลงมาชำระค่าบริการก่อนนะครับ
พี่จุกลงมาลงมา วันเนี้ยเจียนเลี้ยง เฮ้ยแป๊บหนึ่ง กระเป๋าตังหายกระเป๋าตังหายอ่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะสำหรับกรณีแบบนี้พี่พร้อมเสมอเพราะพี่มีบัตรเครดิตธนาคารออมสิน ที่เพิ่มความคุ้มค่าให้กับทุกการใช้จ่ายด้วยคะแนนสะสม จี เอส บี Reward Point ที่สามารถนำไปแลกของรางวัลซึ่งสามารถสะสมคะแนนได้ตลอดการเป็นสมาชิกผู้ถือบัตรเลยนะจียอน ไปเล่นกันเถอะไปเล่นกันเถอะ
เอาไปแล้ว
สวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ
นักเรียนพร้อมหรือยังครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปปีนหน้าผา
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นจะต้องใส่อุปกรณ์ safety ก่อน
อ่าใช่
harness จะเหมือนกางเกงนะครับอ่าก็สวมเหมือนนุ่งกางเกงเลยจะมีห่วง
อ๋อ
ค่ะ
เอวและก็ห่วงขาด้านล่างนะครับ ส่วนห่วงสีแดงนี้ไว้ด้านหน้า
ค่ะ
ตรงโซนนี้จะเป็นโซนที่ฝึก basic แล้วก็ปีนง่ายๆนะครับ เพราะว่า Climb Central Bangkok ของเราเนี่ยมีคอนเซปต์ว่าหน้าผาของเราปีนง่ายใครๆก็ปีนได้
ค่ะ
ว้าวโอ้ย
อ่า
โอ้ยน้องไม่กลัวกันเลยอ่ะ
นะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับที่เห็นเป็นหน้าผา
ค่ะ
ตรงขึ้นไปแล้วโค้งๆ ตรงนี้จะเป็นโซนเขาเรียกว่า lead wall อันนี้จะต้องมีประสบการณ์มาก
อันนี้จะยาก
อันนี้ต้องเก่งแล้ว
พอหน่อยใช่ เดี๋ยวเราไปปีนในส่วนที่ง่ายๆก่อนสำหรับมือ
ได้ครับ
ค่ะ
ใหม่หัดขับนะครับตรงด้านนี้นะครับเราจะเห็นแถบสีเหลืองๆนี้นะครับ
ได้ครับ
แล้วก็มีตลับกลมๆอยู่ข้างบนเขาเรียกว่าระบบ auto belay หรือว่าเป็นระบบ belay อัตโนมัติ
คือสามารถ save เราตอนหล่น
ใช่ครับ
โดยไม่ต้องใช้คน
ใช่ เราปีนได้ด้วยตัวเราเองนะครับ มาคนเดียวก็สามารถปีนได้เลย เทคนิคการปีนก็ง่ายๆครับ มือจับก้อนหิน เท้าวางที่หินแล้วก็ปีนขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
auto belay เนี่ยเรื่องปีนไม่ใช่ปัญหาเวลาปีนขึ้นไปแล้วจะลงยังไงนั่นแหละเดี๋ยวเขาจะทำให้ดู
ครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูใช่ไหม
ทีนี้สมมุติว่าเราปีนขึ้นจุดสูงสุดของเส้นทางแล้ว เอนตัวทิ้งลงมาด้านหลังและปล่อยมือสองข้างพร้อมๆกัน
โอ้ย
นะครับ แค่นี้เอง
โอ้โห safe มากเลยอะ
นะแล้วก็
อ๋อ
ลงพื้นด้วยความ
โอเคค่ะ
อันนี้เขารับน้ำหนักได้กี่กิโลกรัมครับ
ปลอดภัย ตัว auto belay นะครับรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม พอลงมาถึงพื้นแล้วคือต้องนำ ห่วงสีเขียวมาเกี่ยวที่ห่วงด้านบนก่อน
ครับ
ค่ะ
นะแล้วก็ปลดห่วง carabiner ที่อยู่ที่เอวออก เท่านี้ก็สามารถให้คนอื่นปีนต่อหรือเราไปปีนเส้นทางอื่นได้แล้ว
โอ้ยอดเยี่ยมมากครับ
อ่า นับหนึ่ง สอง สามปล่อยมือกางแขนทิ้งตัวมาด้านหลังเลยครับ
ต้องเอ็นหลังลงมาก่อนโอ้ย
นั่นแหละครับง่ายมากแล้วค่อยๆเอามือยันไว้นั่นแหละครับ
โหทำไม
ครั้งแรกอาจจะมีเหวอเหวอหวือหวืออย่างนี้บ้างแต่ไม่เป็นไร
อ๋อ
เมื่อสักครู่นี้เราลองระบบอัตโนมัติไปแล้วคราวนี้มาเป็นระบบกึ่งอัตโนมัติบ้างตอนนี้ถ้ามาสองคนนะเนาะประเด็นคือถ้าไม่มีประสบการณ์มาก่อนจะทำยังไง
ค่ะ
ยังไงฮะ
ก็ง่ายมากครับการปีนหน้าผาแบบ top rope คือเอาเชือกแขวนไว้ข้างบนนะฮะระบบนี้เป็นระบบใหม่ล่าสุดเรียกว่า
ค่ะ
Belay Safe นะครับระบบนี้จะมีรอกหน่วงอยู่ข้างบนเวลาตกลงมาก็จะตกแบบช้า
พี่โจ๊กไปลองดู
ๆเดี๋ยวให้ให้พี่โจ๊กปีนเนาะแล้วก็ให้คุณจียอนลองดึงเชือก
พี่โจ๊กลองดูค่ะ เดี๋ยวหนูหนูจะดึงให้
เอนตัวแล้วจับเชือกตรงกลางไว้ครับนั่น
อ่ะ เอ็นตัวค่ะ
โอ้โห
มา
เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะได้สนุกกับการปีนนะครับเราสามารถที่จะเลือกปีนเส้นทางไหนก็ได้พร้อมหรือยังครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปแข่งขันกันดีไหม
แข่งแข่งขันเหรอ
ครับผม
โอเค
คะ
แข่งขันนะใคร
ไหนไหนๆก็มาสองคนก็ต้องแข่งขันกันนิดนึง
แข่งเหรอ
ครับผม
โอ้ย
ครับ
หนูชนะอยู่แล้วค่ะ
โอ้
แต่วันนี้ผมไม่ยอมเหมือนกัน
ครับผม
จริงเหรอคะ
ไปเลยดีกว่าจริงเอาจริง
อืมเอา
เอาโอเคไปค่ะ
มาตามมาครัวฮาพาชิม ชิม ชิมครัวฮาพาชิม ชิมชิม พาไปกินไปเที่ยวให้มันอิ่มใจ ครัวฮาพาชิม ชิม ชิมครัวฮาพาชิม ชิมชิม ร้านไหนดังปังแซ่บเดี๋ยวเราจะไป Happy Kitchen
เฮ้ยสนุกมากเลยพี่โจ๊กสุดท้ายก็แพ้เห็นไหม
ต้อง <laughs>
<laughs> สู้จียอนไม่ได้หรอกอืม
สักวันฉันจะต้องชนะเธอได้แต่ต้องบอกว่าเหมือนกับเป็นการออกกำลังกายที่ได้ทุกส่วนเลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะแบบหายความเครียดด้วย
ใช่ครับนะ
ใครเครียดได้ด้วยครับ
อืม
อ่ายังไงเดี๋ยวให้พี่ล้อฝาก
ครับ
Climb Central Bangkok กับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะ
ครับผมใครที่อยากมาสนุกกับการปีนหน้าผาที่ Climb Central นะครับเราเปิดทุกวันตั้งอยู่ที่ถนนกาลปพฤกษ์นะครับในบริเวณของตลาดฮอลแลนด์เข้าที่ Facebook หรือเว็บไซต์ก็ได้นะครับ
ค่ะ
Climb Central Bangkok
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่ล้อมากครับ สนุกมากจริง
ค่ะ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากค
ะ
ครับ
รับ
ร้านไหนดังปังแซ่บเดี๋ยวเราจะไป Happy Kitchen
ร่วมสร้างสรรค์โดย ตู้เย็นอิเล็กโทรลักซ์
ขี้แพ้ ขี้แพ้ you are loser
นี่ มันล้อกันแบบนี้นะ พี่ไม่ทำอาหารให้กินแล้วครับวันนี้
เอาพี่โจเคยทำให้หนูด้วยเหรอ ไม่เคยทำให้นี่ไม่เป็นไรวันนี้วันนี้หนูพาเชฟมา
เออ อ่ะ มีเชฟพกพามาเป็นของตัวเองเลยเหรอ ขอชมหน่อย
ที่รักค่ะ
เรียกมาเลยโอ้ที่รัก
ที่รักมาเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเชฟอ้ำนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เชฟอ้ำมาจากร้าน
สวัสดีค่ะ
Flat Marble ค่ะ
ร้านนี้ที่จะไปแล้วโต๊ะเต็ม
ใช่เต็มตลอด
ซึ่งวันนี้เชฟอ้ำเนี่ยจะมาทำอาหาร
ค่ะ
เมนูวันนี้เนี่ย ชื่อเมนูว่าอะไรครับเชฟ
Sea Bass en Papillote ค่ะ คือเราจะเอาเหมือนเป็นกระดาษไขนะคะ แล้วก็เอาปลามาไว้ด้านใน แล้วก็ใส่พวกวัตถุดิบต่างๆที่เราชอบ แล้วก็พับ แล้วก็เข้าไปอบ
อยากเห็นแล้ว
ได้ค่ะวัตถุดิบมาค่ะ
ต้องบอกเลยนะว่าฟิวชั่นมากนะฮะ ใบมะกรูด ใบโหระพาเนี่ย กับบลูเบอร์รี่เนี่ย ผมไม่เคยเห็นมันอยู่ด้วยกันมาก่อน
มีตะวันรสด้วยพี่โจ๊ก
อันนี้ยิ่งแปลก
อันนี้เป็นจาน signature menu ของร้านปะคะ
เป็นเอ่อเมนูที่มีตลอดค่ะ เพราะว่าเมนูที่ร้านเนี่ยจะเปลี่ยนทุกเดือน สิ่งที่เปลี่ยนในเมนูเนี้ยก็คือพวกวัตถุดิบต่างๆ บางเดือนเราจะใช้สตรอเบอรี่ บางเดือนเราใช้ส้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตามฤดูกาลค่ะ
ตามฤดูกาลนะฮะ นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม
ค่ะ
ขั้นตอนกันเลยดีกว่าฮะ
ตอนแรก seasoning ปลาก่อนเลยอะค่ะ
Seasoning
ค่ะ
จากด้านหลังก็ ใส่เกลือพริกไทยได้เลยค่ะ
พี่อ้ำคะ
ค่ะ
สไตล์อาหารของร้าน Flat Marble คือเป็นยังไงบ้างคะ
หลักๆเราจะเอ่อเน้นเป็นสเต็กเนื้อค่ะก็มีจากหลากหลายประเทศ
อืม
มีเนื้อ ยู เอส เนื้อญี่ปุ่นเนื้อ
อ
ว้าว
ออสือะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ถ้าพวกเราพวกเราไปนี่ก็แบบเราก็จะได้ได้ส่วนลดไหมคะ
ครับ เข้าเร็วดีอะเอากระดาษไขรองเรียบร้อย
กระดาษไขมาลองค่ะแล้วก็
อ่า
ทำไมนะฮะมันมันมันมีประโยชน์อะไร
คือจริงๆจริงๆวิธีการอบแบบปาปิลอตเนี่ยสามารถใช้เป็นกระดาษไขหรือเป็นฟอยล์ก็ได้ คือหลักการมันคือเราพับให้มันแบบปิดหมดอะค่ะแล้วพอเอาเข้าไปอบปุ๊บเหมือนน้ำในวัตถุดิบอะค่ะกับโดนกับความร้อนมันก็จะทำการ
อ่า
cooking
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเอ่อสารอาหารก็จะอยู่ในนี้หมดไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยแล้วก็ clean เสร็จแล้วก็ปลาที่เราเตรียมทีนี้เลือกเลยค่ะพี่โจ๊กเลือกอะไรที่พี่โจ๊กชอบใส่ได้เลย
มาแล้ว อ๋อ อ๋อนี่เราจะฟิวชั่นแล้วเหรอฮะ
ได้ได้หมดเลยค่ะ
ที่น่าสนใจในการทำเมนูวันนี้นะครับคือว่าวัตถุดิบบางอย่างเนี่ยไทยๆเลยแหละ
อืม
กับหอมแดงกับบลูเบอร์รี่อย่างเงี้ย
โอ้ยน่ารักนี้
อ่านะฮะชมอาหารของตัวเองนะครับเอาแล้วอย่างเสาวรสนี่อะไรอะฮะเป็นมาเป็นน้ำน้ำเงี้ย
ส เอ่อเป็นเสาวรสสดค่ะแล้วก็ราดไปด้านบนได้เลย
หัวใจสำคัญหรือเคล็ดลับของเมนูมันอยู่ตรงไหนฮะ
เคล็ดลับก็คืออย่างที่อย่างที่บอกว่ามันเป็นการอบในใช่ค่ะเป็น
หรือว่านี่แหละ กระดาษไขนี่แหละ ไม่ให้มันรอดออกไป
ใช่ค่ะแล้วก็เอ่ออยู่ที่วัตถุดิบที่เราเลือกใช้ที่ใส่ลงไปในกระดาษไขของเรา
ตอนนี้นะฮะความสวยงามความงดงามของอ่าที่ผมตกแต่งนี้ต้องบอกว่าคนดูทางบ้านนะฮะทุกคนนี่จะต้องอุทานเลย
ว่า
อะไรของ ว่าโอ้โหแปลกจังแต่ของผมเนี่ยจะไม่ฟรุตตี้นะ
อ่ะ
ของผมนี่จะเป็นแนวแบบว่าไทยกว่า
ไทยไทยหน่อย
ไทยกว่าแล้วก็จะดูออกทางรสเปรี้ยวแต่ว่าบลูเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่ของจียอนเนี่ยต้องบอกว่าทำให้
อืม เป็นสีสัน
มันดูสวยมากนะ
ได้ค่ะเราต้องเราต้องไปอบ
ใช่ค่ะก่อนอบเราก็ต้องต้องพับก่อนวิธีการพับก็คือจีบจีบเป็นสามเหลี่ยมไปเรื่อยๆอะค่ะอย่างนี้
กี่นาทีอะคะ แล้วก็เข้าตู้อบเลย
เข้าเตาอบได้เลยค่ะวันนี้เราจะอบประมาณสองร้อยยี่สิบองศาสิบห้านาทีค่ะ
นี่นะฮะใช้กรรไกร
โอ้หอมจัง
กลิ่นพุ่งมาก
ควันก็จะออกมาตอนนี้ค่ะ
อ๋อนี่
โอ้
เปิดทานแบบนี้นะฮะเพื่อ
ค่ะเปิดทานได้เลยค่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องทิ้งกระดาษเพื่อความคลาสสิกแบบนี้เลย
ค่ะ
หิวไหมถ้าหิวยิ่งต้องดูเที่ยวไหนอยากเที่ยวไหนต้องดูที่กินเที่ยวมีอยู่มากมาย
มันเข้ากันได้จริงๆด้วยท่านผู้ชมผลไม้ กับเนื้อปลาพออบแบบปาปิลอตแล้วมันกลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ชิมชิมชิมครัว
หอมเนยแล้วก็แบบหอมผลไม้ความเปรี้ยวคือว่าจานที่ดู
อืม
healthy มากๆค่ะเพราะว่าอบด้วยแล้วก็มันเป็นวัตถุดิบปลาด้วยก็เลยมัน clean แล้วก็ไม่มีไม่มีน้ำมันด้วย
ไม่อ้วน
ใช่ค่ะไม่อ้วนเลยค่ะคือแบบหนูอยากรู้ว่าที่ร้านของ Flat Marble ก็จะมี Chef's Table ซึ่งคือเหมือนแบบโอมากาเซ่อย่างนี้เหรอคะ
จริงๆแล้ว Chef Table เนี่ยสามารถทำเป็นเซตเมนูหรือว่าเป็น à la carte ก็ได้แต่ว่าที่ร้านนะคะจะเป็น à la carte คือลูกค้าสามารถสั่งอะไรก็ได้ไม่อยากกินสมมติไม่อยากกิน appetizer อยากกิน main อย่างเดียวก็ได้ก็คือเลือกตามที่ลูกค้าต้องการได้เลย
อืม
คือโต๊ะที่เห็นเชฟ chef's table ฮะมีดของเชฟ
อืม อืม
knife เชฟ
อืม
เชิ้ตเชฟ
เชฟคะฝากร้านหน่อยค่ะ
ก็ฝากร้าน Flat Marble ด้วยนะคะอยู่พหลโยธินซอยเก้าตรงเข้ามาแล้วเลี้ยวซ้ายซอยแรกค่ะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า ห้า เก้า หก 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 นะคะติดตาม Facebook ไอ จี ได้ที่ Flat Marble ค่ะ
อยากชิมต้องลองอยากลองต้องชิมพลาดไม่ได้นะครับกับร้านนี้เลยนะครับ
ค่ะ
Flat Marble
อ่าวันนี้ต้องขอบคุณพี่อ้ำด้วยนะค
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
ะ
ะ
ได้ทานอาหารแปลกใหม่กันเรียบร้อย
ใช่ค่ะช่วงหน้าเราก็จะคุยเรื่องคุยหาต่อ
นะครับ ครับผมคุยเรื่องอะไร
ไม่รู้
<laughs> อย่าเพิ่งไปไหนครับเจอกันช่วงหน้าครับ
หาไปกิน
พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าใครที่กำลังมองหาวิธีแก้เผ็ดอยู่แล้วก็ห้ามพลาดช่วงคุยฮาเด็ดขาดเลยนะคะ
ร้านไหนดังปังแซ่บเดี๋ยวเราจะไป ร้านไหนดังปังแซ่บเดี๋ยวเราจะไป Happy Kitchen
ร่วมสร้างสรรค์โดยไทยประกันชีวิต นิตยสารกรุเม่แอนด์ควีซีน
อ่าช่วงคุยหานะคะวันนี้เราจะคุยเรื่องกินเผ็ด
เผ็ดใช่
อ่ากินเผ็ดค่ะใช
ครับใช่ครับ
่
ก็เวลาเผ็ดเนี่ยมีวิธีแก้กันยังไง
อืมปกติชอบทานเผ็ดไหมคะ
ชอบทานเผ็ดมากครับสมมติว่ามีสักหกระดับก็สักสี่
หนูก็ชอบชอบทานเผ็ดค่ะรสชาติเผ็ดมันอะไรที่มันทำให้แบบ
ชอบทานเผ็ด
จี๊ดจ้าดแล้วก็แบบทำให้แบบคลายเครียด
ใช่ถ้าเป็นร้านอาหารทั่วๆไปเนี่ยพี่จะปรุงเผ็ดกว่าร้าน
แล้ววันนี้ทีมงานเตรียมอาหารเผ็ดๆให้พวกเราทานค่ะสองเมนูเลย
อยากจะรู้เผ็ดสักแค่ไหนมาเลยดีกว่า
อ่ามาเลยค่ะ นี่
บะหมี่เกาหลียอดฮิต
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ
อ่ะ
บะหมี่เกาหลีแบบรสเผ็ดเลยนะอันเนี้ย
ใช่ค่ะแล้วก็ ทางขวาหนูก็จะมีขนมปังแล้วของพี่โจก็จะมีนมสดจะลองดูว่าอันไหนจะแบบแก้เผ็ดได้
อันไหน ได้ครับ เผ็ดมากเลยอะเผ็ดกว่าปกติเลยฮะร้อนไปหมดแล้ว
อืมไม่เผ็ดเลย
กินเผ็ดขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยอร่อยนะทำไมอร่อยอ่ะ
อร่อยแต่แต่มันเผ็ดไม่เผ็ดเหรอ
อืมโอเคอยู่ค่ะอร่อยดีปกติก็จะแบบเผ็ดกว่านี้ทำไมแต่ทำไมทำไมอันนี้มา <coughs> มาแล้ว
มาเช้า <laughs> อ่ะทีนี้นะเผ็ดกันทั้งคู่แล้วนะครับเรามาดูกันว่าใครจะหายเผ็ดก่อนกันของจียอนเป็นขนมปังของผมเป็นนมสดนะฮะนมจืด ทางฝั่งของนมสดเนี่ย
ค่ะ
ข้อมูลคือจะช่วยลดความแสบร้อนของอาการเผ็ดไม่หายเผ็ด
อ๋อจริงเหรอ
เดิมเลย
แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นขนมปังนะคะมันก็จะดูดเรื่องความเผ็ดของพริกซึ่ง เออไม่เห็นจะช่วยอะไรเลย
เดี๋ยวผมรอแป๊บนึงนะผมไม่รู้มันต้องใช้เวลาหรือเปล่า
แต่แต่ แต่สำหรับสำหรับหนูก็คือแบบไม่ได้ไม่ได้แบบเผ็ดแบบเผ็ดมากๆอ่ะยังยังโอเคอยู่ แต่ของพี่จงนี่น้ำตาคลอเลยครัชแต่หนูรู้สึกรู้สึกว่าขนมขนมปังช่วย
แล้วนี่ขนมปังก็ไม่ช่วยอะไร มันก็ไม่หาย
เมนูแรกก็ผ่านไปนะคะเราลองเมนูที่สองไหมคะอ่ะ
เปลี่ยนเลย กำลังฮิตในยุคนี้เลยเล้งแซบน้ำปรุงเนี่ยเขาจะใส่พริกมะนาวแบบแซบมากพริกแบบพริกสับเยอะๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เต็มไปหมดเลยอะไรเนี่ย
อ่ะเราก็จะมีวิธีแก้ด้วย ใช่ค่ะมีน้ำเปล่าแล้วก็มียาสีฟัน
เฮ้ยแต่มีน้ำอุณหภูมิร้อนด้วยนะครับ
น้ำเปล่าอุ่นอันนี้คือเกลืออันนี้คือน้ำมะนาว
อ๋อเยอะแยะไปหมดเลยนะ
ใช่ค่ะเราลองดูแล้วกัน
ผมเคี้ยวพริกนะฮะดูนะฮะเคี้ยวจริงๆนะครับไม่ได้แกล้งนะฮะ เคี้ยวเลยฮะ
อ่ะ
เผ็ดเลยเผ็ด
เนี่ยน้ำเปล่าค่ะ จริงๆน้ำเปล่าอ่ะไม่ค่อยช่วยนะ
ไม่ช่วยอะไรเลยครับ
ยิ่งเป็นยิ่งเป็นน้ำเย็นนะคะก็จะแค่
เหมือนล้างปากเฉย
ใช่แต่ก็ไม่ช่วย อ่ะน้ำอุ่นน้ำอุ่น โอ้เหงื่อเหงื่อเต็มไปหมดพี่จุกร้อนเหรอ โอ้ นี่เห็นไหมคะเหงื่อเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูก็จะลองด้วยน้ำมะนาว
พริกขี้หนู น้ำอุ่นมันดีกว่านะ
จริงเหรอ
คือคือเหมือนความร้อนมันไปทำให้เรารู้สึกใกล้เคียงกับพริกอะไรพูดอะไรอ่ะ
เฮ้ย น้ำมะนาวไม่ช่วย
หิวยิ่งต้องดู
อันถ้าถ้าสมมติว่าอันนี้คือดินใช่ไหมคะแล้วมันแบบมันเผ็ดอยู่แล้วแล้วแบบไอ้ความเปรี้ยวมันเข้าไปแล้วมันมันยิ่งแบบทำให้พับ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 อย่างนี้เลย
ไปส่งเสริม ทำให้รู้สึกแซ่บ
เอาเอาเกลือไปอมนะคะ
มาตามมาครัวฮาพาชิมชิมชิมครัว
โอ้ ช่วยช่วย
ช่วยเหรอ
เออนัวเกลือช่วย
ว้าวและสุดท้ายถ้าไม่หายนะครับก็แปรงฟัน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็นอนเข้านอนนะครับ
เอาจริงเหรอคะ
ครับผมล้าง ปากออกไปให้หมดเลยนะจบื
อ ม
ต้องบอกให้เข้าใจนิดนึงว่า
ค่ะ
บางคนเข้าใจผิดว่าเผ็ดเนี่ยเรามักจะพูดคำว่ารสเผ็ด
แต่จริงๆเราไม่ใช่โรดเนาะ
เอาจริงๆไม่ใช่รสรสก็คือเค็มหวานเปรี้ยวอย่างเงี้ยคือรสเผ็ดไม่ไม่ใช่รสครับเผ็ดคือสารแคปไซซินเนี่ยไปทำให้เนื้อเยื่อในปากเรารู้สึกระคายเคือง
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช
ทำให้มีความรู้สึกเผ็ดขึ้นมา
่ แต่ความเผ็ดเนี่ยมันไม่ไม่ใช่แบบไม่ดีเลยนะพี่โจ๊กเพราะว่าคือมีวิตามินซีด้วย
มีวิตามินซี
ใช่แล้วก็ทำให้เจริญอาหารด้วย
นะฮะ
แล้วก็สร้างคอลลาเจนได้ด้วยค่ะนี่ก็เพิ่งรู้แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้แบบกินแบบพอดีพอดีดีแบบ
อย่าทานรสจัดเกินไปไม่ว่าจะเผ็ดหรืออะไรก็ตามเค็มก็เป็นไตนะฮะหวานก็เบาหวาน
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
นะฮะยังไงก็ตามขอให้กินอาหารให้รสชาติแต่พอดีที่ดีต่อสุขภาพของคุณนะครับโอ้โหวันนี้ได้ความรู้กันไปเยอะแยะเลยนะครับมาพบกับสิ่งดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะครับกับรายการครัวฮาพาชิมรายการที่จะทำให้คุณหิวจนท้องร้องและฮาจนท้องแข็ง
เจอกันสัปดาห์หน้านะคะทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดนาฬิกาทั้งช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern Nine ที วี ค่ะ
ครับวันนี้จียอนและผมขอไปแปรงฟันก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันยอง
คราวหน้าจะชวนไปตะลอนฮาให้อิ่มอกอิ่มใจจนต้องร้องว้าว แล้วเข้าครัวต้อนรับหนุ่มโอบโอบนิธิกับเมนูจานเด็ดจากควีโยมิจียอน อย่างข้าวผัดกิมจิ พร้อมเปิดห้องรับแขกอยู่สนุกกันต่อในช่วงคุยฮาแฟนคลับหนุ่มโอบห้ามพลาดเลยนะคะ
ชิมครัวฮาพาชิมชิมชิม ร้านไหนดังปังแซ่บเดี๋ยวเราจะไป Happy Kitchen.